สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการ ร้อยแปด ดนตรี หนึ่งศูนย์แปด Music พื้นที่ดีๆสำหรับคนรักดนตรีครับ กับนักดนตรีดำเนินรายการอาจารย์ปาดอรุณรังสีครับ
จักรชวินจิตสมบูรณ์
วันนี้เราก็เรียกว่า celebrate กันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นตอนพิเศษนะครับเป็น Christmas Eve นะก็เป็นวันที่จะเฉลิมฉลองกันซึ่งจริงๆแล้วในรายการร้อยแปดดนตรีของเราเนี่ยวันนี้อายุสามถึงสามปีแล้วว่ากันจริงๆก็คือรายการเราเนี่ยเริ่มมาพร้อมกับช่องทีวีไทยไทย พี บี เอส อันนี้เลยนะครับโดยเฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ย เราได้เปิดโอกาสให้กับเยาวชนคนดนตรีนะครับคนที่มีความน่าสนใจนะครับคนที่มีฝีมือนะครับได้มาใช้พื้นที่นี้กว่าสองร้อยคน
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ครับเพราะจริงๆเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราก็ยังมี Open Stage เป็นโปรเจกต์ที่เปิดโอกาสให้ส่งวงเข้ามาต่อมาก็เป็น
ครับ
Jazz Dream Team
ครับ
นะครับ Jazz Dream Team เนี่ยคนที่เฉพาะเข้ามาแข่งขันนี่ก็หกสิบละแต่จริงๆส่งเข้ามาเป็นร้อยมากกว่านั้นนะครับและ
ครับ
Journey to หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีเกือบร้อยคนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของรายการที่เป็น Let's See เนี่ยผมว่ามีศิลปินที่ได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับแสดงความคิดเห็นเราได้เข้าใจแนวความคิดของศิลปินในมุมที่เขาไม่เคยได้นำเสนอเนี่ยอีกมากมายนะครับผมว่าน่าจะมีกว่าห้าสิบ
ซึ่งในปีนี้นะครับเราก็พาท่านผู้ชมไปชมเรียกว่าแนวทางดนตรีหลายแนวมากเลยไม่ว่าจะเป็นเป็นดนตรีไทยเป็นป๊อปเป็นร็อกเป็นแจ๊สใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในในบ้านเราเนี่ยเราอยู่กันแบบว่ามีหลายเชื้อชาติหลายศาสนานะครับแต่ว่าอยู่รวมกันได้แล้วก็คือรับมาทั้งหมดแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าโดยที่เรายังคีปของเก่าเอาไว้อยู่
อืม เรายังไปสุพรรณบุรี
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับเราไปอยุธยาเรามีวงขิมซึ่ง มันไม่มีที่ไหน
แล้วก็มีพี่ปุ้มพงพรมด้วยครับ
ดนตรีชาติพันธุ์
ใช่ครับจี
นะครับ
โอ Music
โอ้โห
สุดยอดมาก
นะครับโครงการระดับโลกถ้าทำเสร็จนี่ก็เป็นสมบัติชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งของวงการดนตรีนะครับซึ่งในตอนพิเศษวันนี้เนี่ยนะครับเด็กๆจาก
ครับ ใช่ครับ
Journey to หนึ่งศูนย์แปด นะครับมาแจมกันด้วย
มามาแจมมาโชว์กันด้วยวันนี้
ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับเพราะจริงๆถ้าจะเอามาหมดเนี่ยมันก็คง
คงมาไม่ได้
มา มาไม่ได้นะครับอย่างน้องแคนนะครับก็มาแจมกับด็อกเตอร์บีทบ็อกของเรา <laughs> นะครับ
หมอสุเมธ
ซึ่งก็ถามน้องเจว่าเป็นไงบอกว่าสนุกดี
<laughs> เอามันเป็นเป็นอะไรที่เรียกว่าหาดูไม่ได้เพราะว่าจะมีที่ไหนที่เอาแคนมาแจมกับ
นะครับ
beatbox ใช่ไหมครับ
ใช่นะครับแล้วเป็นแคนเป็นน้องที่มาจากสุรินทร์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับคงต้องติดตามดูกันไปแล้วครับแล้วก็ในส่วนของ Let's See นะครับ
ครับ
เราก็ยังมีคำพูด ดีๆนะครับจากศิลปินนะครับซึ่งบางคนนี่ไม่ไม่สามารถจะมาร่วมรายการของเราได้แน่นอนซึ่งน่าจะเป็นสองตอนพิเศษนะครับที่คุ้มค่ามากๆนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
งี้งี้งักมันต้องเปลี่ยนงี้งักงักพอไหมครับป้างี้งักงักมันต้องเปลี่ยนงี้งักงักมันต้องเปลี่ยนจับจับนะ จังซี่มันต้องแสบ จังซี่มันต้องแสบ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณป้ามากครับ
In the
See.
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมรายการนี้ครับเพราะว่ารายการนี้นี่ไม่ใช่จะออกกันง่ายๆได้ทุกคนครับคือว่าต้องมีความสามารถและต้องมีเรื่องที่น่าเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยครับถึงจะสามารถออกได้ครับแล้วก็ปีใหม่นี้นะครับผมก็ขออวยพร ให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับคิดในสิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่าก็ลืมมันไปทิ้งซะครับ
เป็นไงครับจัก
เรียกว่ามีพัฒนาการนะครับเดี๋ยวนี้มีการสบตาแล้วก็แบบ
นะ
โยกกันแบบว่าสุดฤทธิ์
น้องเจดของเรานะครับจากวันนั้นนะครับที่ไปเราไปกันที่สวนจตุจักรวันนี้มาแจมกับ
ครับ ครับ ที่สวนจตุจักร
beatbox
ครับ
ผมจริง beatbox มันเหมือนแบบพวกนิวยอร์ก
ครับ
นะครับน้องเจดนี่มาจากสุรินทร์
ครับ
ความจริงไม่น่าจะเจอกันได้เลยนะครับมาชอบมากชอบมาก
ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่านี่ก็คือน้องเกดนะครับแคนสายฟ้าฟาดน้องริชชี่สองกระเดื่องหน้าใสน้องสองกีตาร์ฮีโร่ดนตรีเปลี่ยนชีวิตน้องสุเมธด็อกเตอร์ beatbox นะครับเสื้อข้างในยังเป็นด็อกเตอร์อยู่ป่ะครับ
อ๋อเป็นครับ
อ๋อโอเคนะครับส่วนคนนี้ทีม original จาก Rock Dream Team นะครับมือเบสน้องเมย์
ครับ
นะครับมาเป็นน้องกันหมดเลยนะครับรวมกันทั้งหมดนี่เท่าผมหมดเนี่ย เมื่อกี้ได้จามกับพี่ beatbox แล้วสนุกไหมครับ
สนุกครับ
แล้วออกทีวีไปแล้วเป็นไงบ้างครับมีใครทักบ้างไหมครับ
มีครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
แล้วตอนนี้ยังเล่นอยู่ที่สวนจตุจักรอยู่ไหมครับ
ไม่ครับ
ดังแล้วพอแล้ว ทำไมครับ
เขาไม่ให้เข้าครับ
เขาไม่ให้เข้าเหรอครับ
ครับ
ขอเขาเลยครับขอเขาผ่านทีวีเลยครับว่าผมมาไปเล่นดนตรีนะครับผมไม่ได้ไปทำอะไรนะขอเลยไหมครับ
พอครับ
อ่าโอเคนะครับผมขอให้แล้วกันนะครับอ่าส่วนน้องดิชชี่ครับเป็นไงบ้างครับออกทีวีไปแล้วมีคนทักบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเลยเหรอครับออกจะเก่งขนาดนี้ทำไมไม่มีคนทักอ่ะส่วนมากออกไปก็มีแต่คนทักนะครับอ๋อผมรู้แล้ว ว่าทำไมไม่มีคนทักกลองบัง <laughs> ใช่ไหมนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรีบโตนะครับให้ตัวสูงโผล่มาจากกองคนต้องทักเราแน่นอนเพราะเราเก่งขนาดนี้นะครับทีนี้น้องสองครับเป็นเป็นยังไงบ้างครับหลังจาก รายการออกอากาศไปแล้ว
คนก็รู้จักเยอะขึ้นด้วย แล้วก็คะแนนโหวตกีตาร์ไอดอลก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อเรายังเป็นกีตาร์ยังอยู่ในการแข่งขันกีตาร์ไอดอลอยู่ใช่ไหมยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยังไม่จบครับ
อ่าขอขอคะแนนโหวตได้เลยครับอ่า
เข้าไปโหวตเยอะนะครับ เข้าไปเว็บ กีตาร์ไอดอล ดอท ที วี นะครับ
ครับแล้วก็ไป search สองแหละครับ
ครับผม
อ่าโอเคทีนี้ข้างหลังครับสุเมธครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีคน แบบว่ารู้จักมากขึ้นครับทางแบบในอินเทอร์เน็ตนี่ครับ Facebook Hi ไฟ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเยอะครับ
แล้วมีมุกอะไรใหม่ๆไหมครับหลังจากวันที่เราแนไปแล้ว
ก็มีครับเป็นจังหวะเพลง หางเครื่องสามช่าแล้วกันครับ
ครับ ได้ไหมเป่าแคนจานมาเขาหน่อยได้ไหม ได้ไหมลุยได้ไหมลุยลุยเลยเนี่ยไม่ได้เตรียมกันไม่เอานะ
โอเคครับ
โอ้โห ฝึกบ้างฝึกไว้นะเราเป่าแคนไปด้วยแล้วก็ beatbox ไปด้วยผมรับรอง ทิปถล่มทลายส่วนเมย์ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เอ่อ
โปรเจกต์แรกเลย Rock Dream Team
ก็ยังมีคนทักอยู่บ้างครับอาจารย์ก็ยังยังยังมีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าก็
ครับ ครับ
ก็ไม่ถึงขนาดเหมือนตอนช่วงแรกๆครับ
อืมนะฮะ
นะครับ ครับผม
นะครับส่วนเมย์เนี่ยผมต้องขอนะครับขอให้ทางทีมงานตัดภาพตอนเขาประกวดนะครับกับภาพปัจจุบันเขานะครับ <laughs> นะครับบอกดนตรีเนี่ยนอกจากจะช่วยด้านจิตใจแล้วเนี่ยยังช่วยด้านร่างกายโดยทำให้สลิมขึ้น <laughs> และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีนะครับปีใหม่ ปีหน้าจะมี plan จะทำอะไรกันบ้างไหมครับ
มีครับ
ทำอะไรกันครับ
ประกวดรายการ Thailand Got Talent ครับ
อ๋อ
ผมด้วย
ครับ
เอาด้วยอ่าเมื่อกี้จามกับพี่ beatbox ไปแล้วนะครับชอบตรงไหนมั่ง
ชอบตรงเขาเล่นครับ
เขาใช้ปากอย่างเดียว
ตลกครับ
ตลกชอบตรงตลกใช่ไหมครับ เออนะครับนั้นน้องเก๋ก็อย่าลืมไปฝึกดูเดี๋ยวเรียนกับพี่เขานะครับ และสุเมธล่ะครับ
รู้สึกดีครับมันอีกแบบครับ
ทีนี้ส่วนสามคนนี้นะครับนี่ก็ ต่อยหนัก นะครับนี่ก็กีตาร์ฮีโร่นี่ก็ All Around แจมกันแล้วเป็นไงครับ
รู้สึกดีครับ ไม่เคยแจมกับคนเก่งๆขนาดนี้มาก่อน
อ่าแล้วแจมกับน้อง เจ็ดขวบใช่ไหมครับน้องลิชี่ อ่าครับ
ก็สุดยอดครับ
วันๆผมว่าเขาคงไม่ค่อยทำอะไรใช่ไหมครับยังตีกลองอยู่ทุกวัน
ทุกวัน
นานไหม
หนึ่งชั่วโมงอะ
หนึ่งชั่วโมงทุกวันเลยสม่ำเสมอคุณพ่อบังคับหรือเปล่า คุณพ่อไม่ต้องบังคับคุณพ่อบังคับให้หยุด หรือเปล่า ไม่เลยนะ <laughs> อ่าฮะแล้วเมย์ครับเป็นไงครับ
พูดถึง น้องสองก่อนแล้วกันครับเคยเจอน้องสองอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ อ่า
มาเจอวันนี้ก็รู้สึกว่าน้องสองเขาจะเล่นกีตาร์เก่งขึ้น
อืมครับพัฒนาการ
ครับเหมือนว่าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น
อืม
แต่ที่แปลกใจเลยที่ ประหลาดเลยนะครับ ประหลาดใจเลยคือน้องลิชชี่
ประหลาดเลยเหรอครับ
คือมาตอนแรกนี้ อ่าเห็นเขาน้องเขายืนที่กองนี่ยังไม่เห็นตัวเขาเลยครับ
อ๋อเหรอครับ
แต่ไม่รู้ว่าตีได้ขนาดนี้เลยครับ
อืมนะครับ
น้องเขาแบบสุดยอดมากครับ
โอเคนั่นก็ในฐานะที่ผมเป็น คนทำรายการนี้นะครับก็ขอขอบคุณความพยายามของพวกเรานะครับคือการที่ จะมีความสามารถมาถึงตรงนี้เนี่ยคือเราก็ต้องทุ่มเทผมเป็นเพียงแค่สื่อสื่อหนึ่งที่นำมาพวกเราสู่ให้ คนทั่วไปเขาได้เห็นว่ามีคนเก่งๆอยู่อีกเยอะนะครับในประเทศไทยนะครับก็ขอให้ อย่าหยุดนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะ ปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไปนะครับให้พัฒนาต่อไปละ กลายเป็น ดาวนะครับในแบบที่เราเป็น นะครับในแบบที่เรามีนะครับก็ขอบคุณตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
วันนี้อาจารย์ก็มีคำคมมาฝากกันเช่นเคยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ เป็นคำคมของโรเบิร์ตฟริปนะครับมือกีตาร์หัวก้าวหน้าเขาพูดไว้ว่า ดนตรีเนี่ยเหมือนกับไวน์ที่คอยมาเติมเต็มแก้วแห่งความเงียบ
อืม
โอ้โห
คมสุดๆ ครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับก็เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พอดีเลย ซึ่งจะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็จะยังอยู่ในบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง
ใช่ครับ
แล้วก็เรียกว่าจะนำท่านผู้ชมไปพบกับยอดฝีมือทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาในรายการของเรานะครับ มีทั้งแบบน่ารักแล้วก็แบบเก่ง
ครับ หน้า
สุดยอดน่าน่าอะไรดี
อ่าน่าน่ารักน้อย
<laughs> น่ารักเนาะ
<laughs> น่าเก่ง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 นะครับนั้นวันนี้
น่าเก่งน่าเก่งน่าหล่อ ก็หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้วนะครับ พบกันใหม่วันศุกร์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Silent night, holy night. Is calm, all is bright, all yon virgin Mother and child, oh, but so tender and dark. Sleep heavenly peace. Sleep in heavenly peace.